SawEsanBanthung ค่ะมื้อนี้สิต้มไก่ใส่ข่าอ่อนสู่กินนะคะ อันนี้ไก่เราก็เป็นชิ้นแล้วเราสิเอามาเหมือนกับรวนสักหน่อยหนึ่งก่อนยังบ่ต้องเติมน้ำลงไป เราสิเอาไก่เนี่ยมารวนแล้วก็คั่วใส่กันกับเครื่องเทศเราซะก่อน เครื่องเทศของเรานะคะก็สิมีบักพริกสดตำใส่หัวหอม ตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็ข่าอ่อนใส่ลงไปเลย คั่วให้เข้ากันเลยค่ะ ส่งกลิ่นหอมมาเลยค่ะ ตอนที่เราคั่วนี่ก็ใส่เกลือลงไปได้เลยค่ะ มันก็ยังสิเข้าพริกเข้าเกลือเนื้อไก่มันจั่งสิบ่ได้จืด ผงนัวจักหน่อยค่ะ มะขามเปียกใส่ลงไปเลยค่ะ มันจะ มะขามเปียกก็ใส่ตอนคั่วเลยค่ะ เพราะว่าความส้มมันยังจะได้ออก มันจะออกเยอะ ตอนนี้ไก่เฮาก็สุกแล้วนะคะเนาะ เฮาก็เอา เห็ดเฟียงใส่ลงไป แล้วแต่ว่าผู้ใดอยากใส่เห็ดหยังก็ใส่ลงไปได้เลย เป็นเห็ดนางฟ้าก็ได้ ตอนนี้ก็เติมน้ำลงไปได้เลยค่ะ ถ้าให้หม้อเราเดือดเนาะค่ะ ตอนนี้บ่ว่าสิเป็นเห็ดบ่ว่าสิเป็นไก่ก็สุกแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวเราสิชิมรสชาติเบิ่ง ว่ามันได้ที่บ่ ข่าอ่อนจั่งซี้ก็ หยำกินได้เลยนี่ จางได้จักหน่อยค่ะ คันมันจางเราก็เติมน้ำปลาลงไป ความเปรี้ยวนี่ก็คือถ้าผู้ใดมักเปรี้ยวหลายบัดตอนเราตักใส่ถ้วยแล้วเราอยากจะเติมน้ำมะนาวลงไปก็ได้ แต่ว่าความเปรี้ยวจากบักขามนี่ ส่ำนี้ก็โอเคแล้วค่ะ โอเคค่ะ ตบท้ายด้วยหอม ต้นหอมค่ะโรยหน้าลงไปเลย มีหอมต้นหอมเป หอมป้อม นี่ค่ะ ส่ำนี้ก็เสร็จสรรพเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟกันเลย สำหรับเมนูต้มไก่ใส่ข่าอ่อน แซ่บๆพร้อมเสิร์ฟค่ะ นัวคัก สำหรับมื้อนี้สาวอีสานบ้านทุ่งก็พร้อมเสิร์ฟต้มไก่ใส่ข่าอ่อนเนาะค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะเนาะสำหรับสาวอีสานบ้านทุ่งก็มื้อนี้ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ